สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 65 นะครับ โจทย์บอกว่าวงกลม x กำลัง2ลบ 70x บวก y กำลัง2บวก 10y ลบ144 เท่ากับ 0 มีจุดตัดแกน x จุด1ที่ a 0ซึ่ง a น้อยกว่า 0 อยู่ และมีจุดตัดแกน y จุด1ที่ b 0b ซึ่ง b มากกว่า 0 อยู่ ถ้า L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ และขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B แล้วเส้นตรง L ตัดแกน x ที่จุดใด ค่อยๆทำข้อมูลนะครับ ตัดแกน x เวลาจุดตัดแกน x คือเราแทนค่า y เท่ากับ 0 ดังนั้นพอเอา y เท่ากับ 0 แทนค่าลงไป กลายเป็น x กำลัง2ลบ 70x ลบ144 เท่ากับ 0ดังนั้นตัวนี้แยกตัวประกอบคือ x ลบ72 กับ x บวก2 x ก็เลยคือ 72 หรือลบ2แต่ตัวที่เขาอยากได้ตัว x ที่มันน้อยกว่า 0 นะครับ a เลยใช้ลบ2แปลว่าจุด a ใหญ่คือจุดลบ2 0 ถัดมา จุดตัดแกน y เราบอกว่าจุดตัดแกน y เราจะแทนค่า x เป็น 0 นะครับ ถ้า x เป็น 0 เลยเหลือเป็น y กำลัง2บวก 10y ลบ144 เท่ากับ 0 ดังนั้นตัวนี้ถ้าเราแยกตัวประกอบออกมา เราจะได้เป็น y อะไรคูณกันได้ 144 ลบกันได้ 10 18 กับ 8 นะครับ ดังนั้น y เท่ากับลบ18 แล้วก็ 8 แต่โจทย์บอกว่า b มากกว่า 0 เลยใช้ b เท่ากับ 8 แปลว่า b ใหญ่คือคู่อันดับ 08 ถ้า L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์จะมาหาจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ หาจุดศูนย์กลาง จริงๆแล้วถ้าใครจะใช้เรื่องของการจัดรูปกำลังสองก็ได้ หรือใครจะใช้สูตรก็ได้นะครับว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 h จะเท่ากับลบ a ส่วน 2 k จะเท่ากับลบ b ส่วน 2 นะครับ ดังนั้นถ้าใครใช้สูตร จะเห็นว่าสมการวงกลมที่เขาให้มาอยู่ พี่แบงค์จัดรูปวางให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น h เท่ากับลบของลบ70หาร2 k เท่ากับลบของ10หาร2ดังนั้น h เลยมีค่าเท่ากับ35 k ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ5 ถ้าใครจะใช้เรื่องของการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อาจจะมองในเชิงของ x กำลังสองลบ 70x แล้วบวกกับ y กำลังสองบวก 10y โดยที่พี่แบงค์ไม่สนใจตัวเลขอื่นๆเลย เพราะเราตัวเลขอื่นๆนั้นมันจะไปส่งผลต่อรัศมีนะครับ ตัวนี้เราก็จะบอกว่ามันเพิ่มเข้ามาด้วยตัวตรงกลางหาร 2 แล้วยกกำลังสอง ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างนี้ ดังนั้นมันคือ x ลบกับ 35 กำลังสอง บวกกับ y บวกกับ 5 แล้วก็กำลังสอง ดังนั้น HK ก็เลยเห็นเป็น 35 กับลบ 5 เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 วิธีนะครับ คราวนี้ถัดมาเขาบอกว่า L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม ตอนนี้จุดศูนย์กลางของวงกลมคือ 35 ลบ 5 แต่ L ขนาน ถ้าบอกว่าขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B ถ้าอย่างนั้นขนานกันแปลว่าความชันของ L เท่ากับความชันของ AB ถ้าอย่างนั้นความชันของ AB พี่แบงค์หาจาก YB ลบ x ลบ YA หารด้วย XB ลบ XA นะครับ YB คือ 8 YA คือ 0 XB คือ 0 XA คือลบ 2 ดังนั้นตัวนี้คือ 8 ส่วน 2 หรือก็คือ 4 เพราะฉะนั้นความชัน L ก็คือ 4 ด้วย แล้ว L ผ่านจุด 35 ลบ 5 ใช้สมการ y เท่ากับ mx บวก c m คือ 4 ก็เป็น y เท่ากับ 4x บวก c ผ่านจุด 35 ลบ 5 ก็เลยกลายเป็น 4 คูณ 35 บวก c ดังนั้น c ก็เลยกลายเป็นลบ 145 พี่แบงก์ก็เลยรู้ว่า y เท่ากับลบ 145 x บวก c หาจุดตัดแกน y ขอโทษครับ เขาให้หาจุดตัดแกน x นะครับ แล้วคำถามของเขาคือตัดแกน x ที่จุดใด ถ้าตัดแกน x ก็เหมือนเดิมแทนค่า y เป็น 0 เอ๊ะ ขอโทษครับ ตัวนี้แพงเขียนผิดเนาะ ขอเขียนใหม่อีกทีนึง y เท่ากับ 4x แล้วลบ 145 จุดตัดแกน x แทนค่า y เป็น 0 ดังนั้นตัวนี้ 4x เท่ากับ 145 x ก็เลยกลายเป็น 145 ส่วน 4 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เลยกลายเป็น 145 ส่วน 4 แล้วก็ 0 คำตอบก็เลยตอบที่ข้อ 5 นะครับ คือจริงๆข้อนี้ค่อยๆเขียนตามคำพูดที่เขาอยากได้มา เขียนทีละอย่างทีละอย่างออกมานะครับ ค่อยๆเขียน ก็จะเห็นภาพเป็นแบบนี้ออกมา เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับของข้อนี้